เอาละครับก็สวัสดี CFSC ทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบผมอีกแล้ว LegacyST อาณาจักรความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke saga ก็วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่นะที่เปลี่ยนทุกสัปดาห์เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามีกิจกรรมใหม่อะไรที่เข้ามานะผมมาดูอันแรกผม ร้านถุงรางวัลนะฮะก็มีตามนี้เลยเป็นของ ชุดเกราะนะชุดเกราะของมิวทูนะครับผม มิวทูก่อนเองนะแล้วก็ของอื่นอีกนะแล้วซื้อแล้วหากันได้ครับผม แล้วก็ วงล้อนะดักมิวทูนะผมนี่ เลสนะดักมิวทูเลสครับผมก็สุ่มเอานะต้องเติมเอาครับผม ต่อมาฮะกองทุนกำจัดเวลาครับผม ก็ตามนี้เลยนะต้องซื้ออีกแล้วฮะ20,000 กว่าเพชร25,000โอ้โหเติมโคตรเยอะเลยกิจกรรมเนี้ยนะได้ทั้งชิปทั่วไปแล้วก็สติ๊กเกอร์บัตเตอร์ของมันด้วยนะฮะ แล้วก็ reset นิสัยฮะตามมาติดๆครับผม reset นิสัยนะฮะ ต่อมาฮะฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะฮะ มีแค่นี้ครับผมแล้วก็สุดท้ายผม ปาฏิหาริย์นั่นเองนะฮะ ก็มี เอาชุดแฟชั่นเนาะ ชุดแฟชั่น นะ2 3 4ชุดนี้แหละแล้วก็มาแลกเป็น ฟักทองนะฮะ ได้เป็นฟักทองเราชุดแรกเป็นเครื่อง ของตกแต่งฟาร์มนะได้เป็นชิปทั่วไป แล้วมีอโดริซีสนะฮะ โฮโอก็มีนะทั้ง3ร่างเลยนะ เดียงซี่ก็มานะเดียงซี่ก็มานะทั้ง3ร่างอีกเช่นเคยนะมีทูกงมีทูก่อนะฮะใต้ดินใต้น้ำอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วของอื่นๆอีกมากมายนะมากมายก่ายกองนะผมประมาณนี้เลยครับผม นี่ นะฮะประมาณนี้ แล้วก็เอากรอบรูปนะฮะมาเปลี่ยนเป็นฟักทองนะฮะโอ้โห ถ้าใครแบบอะไรอะเติมนะฮะ เติมแล้วก็ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะใช้เพชรอะเปลี่ยนไอเพิ่มเลเวลอะนะฮะ ก็ให้ถึงเวล100ก็เอา ไอ้กรอบรูปที่ได้ไปเปลี่ยนเป็นฟักทองก็ได้นะถ้าใครอยากได้นะแต่ว่าผมอาจจะไม่เปลี่ยนนะผม อาจจะซื้อเพิ่มเลเวลให้ถึงประมาณแค่50นั่นแหละนะฮะ100ผมว่าผมไม่น่าเติมนะฮะว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับผมนะเพราะว่าจำได้ว่ามัน ไอ้ครั้งเนี้ยมันผิดพลาดอะไรไม่รู้อะ จากเก็บได้ประมาณ10ถึงเกือบ20มั้ง มันโดน reset ใหม่อ่ะ ครั้งเนี้ยผมก็เลยแบบ ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะก็เลยไม่เอานะฮะ น่าจะเอาแค่ถึงเติมถึงแค่50นั่นแหละนะฮะ แล้วตอนนี้ก็สติ๊กเกอร์มาสเตอร์ประมาณนี้นะผม นะของประมาณนี้ นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับตัวหนึ่งกันครับผมนะนั่นก็คือ นั่นก็คือ โปเกมอนใต้ดินของเรานั่นเองนะผมนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็มี ฟักทองเพียงพอนะสำหรับการเป็นร่างเอาร่าง master นะผม ใช้200นะ ใช้200สติกเกอร์นะก็ถือว่าเพียงพอนะผม ต้องดูกันนะผมเดี๋ยวผิดพลาดอีกเดี๋ยวบางตัวใช้300บ้างโอ้โห นะเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่พอนะท่านผู้ชม ตอนนี้ฟักทองผมมีอยู่961นะฮะ961ก็เพียงพอแล้วแหละเดี๋ยวซื้อไอ้เลเวลไอ้เมื่อกี้อีกนะฮะ ก็น่าจะ มือพันกว่าพันกว่าก็โอ้โหจัดได้2ตัวเลยล่ะแต่อีกครึ่งหนึ่งผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรดีนะแต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวโปเกมอนใต้ดินก่อนนะ มา จัดครับผมจัดผม5สัก5ก่อนโอเค มาอีกสัก5ผม4 1 2 3 4 5ครับผม6 7 8 9 10ครับผม มาฮะจัดเรื่อยๆครับผม มันน่าจะใช้ประมาณครบ50พอดีเหรอมั้ง โอเคไปต่อไปต่อ มาฮะอีกนิดนึงอีกนิดนึง ป๊าบเขาให้โอ้โห6ครับ106เลย6 108ครับผม โอเคตอนนี้ก็แลกครบหมดแล้วนะ ตอนนี้ฟักทองผมเหลือแค่461โอ้โหหายไปโอ้โคตรเสียดายเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะเพื่อโปเกมอนใต้ดินของเรานะเพื่อร่าง master อันสุดแสนจะเร้าใจของเรานั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวผมขอ cap ไปทำหน้าปกคลิปกันนะฮะ ขอ capture นิดนึง capture นะฮะ มาฮะมาฮะ ป๊าบก็ให้ มาครับผม แม่กว่าจะได้สักตัวนึงมันยากเย็นแสนเข็ญจริงๆเลยร่าง master เนี่ยฮะ แหมตัวอื่นอีกมากมายที่ผมยังแบบ นะไม่สามารถทำร่าง master ได้โอ้โหเยอะ นะขอ capture ด้วยครับผม สุดยอดนะฮะ แหมตัวใหญ่ขึ้นเป็นกลองเลยนะเราอ่ะ โอ้โหมีไฟด้วย จะเร้าใจมากเลยท่านผู้ชมมา เรามาทำเปลี่ยนให้มันเป็นร่าง master กันเลยดีกว่าท่านผู้ชม มา ครับผมฟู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 ฟิว จุ่ม เฮ้ยโคตรเท่ บอกเลยเท่จัดเท่จัดท่านผู้ชม ทำไมมันเอียงอย่างนี้วะ ทำไมเอียงอย่างนี้วะทุกทีจะก้มหน้าลงทุกตัวจะก้มหน้าลงนะพอหมุนเสร็จทุกตัวจะก้มหน้าลงนะโอ้โห อันนี้เอียงเอียงขวาเอียงขวาโอ้โหนะฮะหมุนตัวแล้วเอียงขวาจะเป็นลมแล้วเอียงขวาโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยนะฮะโอ้โหเปลี่ยนแปลกตัวอีกแล้วนะฮะ แหมอยากได้อาเซอุสจริงๆเลยครับผม โอ้โห200นะ ไอตัวนี้ที่ผมอยากทำอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่า โอ้โห ต้องใช้เงินน่ะ กี่หมื่นวะน่ะกว่าจะได้ตัวนี้มา ผมเห็นในข้ามเซิร์ฟแบบ โอ้โห โคตรกราวใจท่านผู้ชม นะ ปิกจูอีก โอ้ นะ ที่ผมอยากทำ ต่อมาได้เป็นปิกจูแล้วก็ เป็นไอตัวนี้ ตัวไว้นะ คิวเลมไว้ แล้วก็ นกเขียวนะ นกเขียวยักษ์เขียวของเรานั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละ ตัวอื่นผมก็ ฮิตทานมั้ง นะฮะ ฮิตทานผมอาจจะทำนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน นะ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะทำตัวอะไรดีนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้แหละที่ผมอาจจะทำต่อๆไปนะ ตอนขอคิดดูก่อนนะ ขอคิดดูก่อน ผมไม่รู้ว่าจะทำตัวอะไรก่อนดีนะฮะ มาครับผม โอ้โห มาฮะ 16 ล้านผม 16 ล้านนะฮะ แม่โคตรแจ่มเลย แจ่มแมวจริงๆเลยท่านผู้ชมนะฮะ ก็ของก็มีประมาณเท่านี้นะ เดี๋ยวผมค่อยไปใส่อะไรเพิ่มทีหลังนะผมนะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปใส่อะไรเพิ่มนะ ขอเอาประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผม นี่ โอ้โห นะในที่สุดก็ได้ร่าง master มาแล้วท่านผู้ชม เราไปทดสอบกันนะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะฮะ โอ้โห เห็นมัน นะ แต่ละคนเล่นแบบ นี่เราไม่เป็นร่าง master ทีนะฮะ ก็เซตนี้ก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยอะ ผมจะเอาเซตนี้ไปเล่นนะฮะ มีโฮโอเพิ่มอาตะด้วยนะฮะ แจ่มเลย มี ไอตัวอะไรวะ อาซิอุสนะฮะ เป็นตัวรับตีนนะโหย แล้วใต้ดินเป็นตัวโจมตี โอ้โห เซตนี้คือว่าโหดจริงแน่นอนนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันผม มาจะโหดจริงหรือเปล่าครับผม มา 16 ล้านกับ 16 ล้านนะฮะ มาจ้ะ มาจ้ะ จะรอดหรือเปล่าเนาะ 16 ล้านกับ 16 ล้านครับผม มา โอ้โห ทีม Fairy ครับผมมา ทีมผสมกับทีม Fairy นะ ทีมเราถือว่าเป็นทีมผสมได้นะว่าไอตัวอาซิอุสมันไม่มีธาตุนะฮะ ก็เลยเป็น ก็ได้แค่นี้แหละทีมผสมนะฮะ ทีมไฟก็ได้แหละนะฮะ มาเอาเกาะของมันออกก่อนนะฮะ เกะกะเกาะมันเกะกะ มาดิ มาเลย บอกเลยว่าพี่ถึกมากไอ้น้อง แซดเลยแล้วกันฮะ แล้วก็ โจมตีแบบกลุ่มไป โอ้ ใช้ท่าบินฮะ ท่าแรกไปครับผม ดูว่าจะ โอ้โห เลือดไปนิดเดียวเอง โอเค บัฟอัมตะดีกว่า skill 3เพิ่มอัมตะไปรอบหนึ่ง โอ้โห เกือบตาย ดีอัพบัฟอมตะไปอ่ะ โอ้โห มาดิไม่ตายบอกเลยเลือดขึ้นด้วยเอาไว้ดิ เลือดขึ้นด้วยอ่ะโอ้โห มาดิโอ้โหครึ่งหลอด เกินครึ่งเหลือ 20% ฝ่ายตรงข้ามโอ้โห เอาดิครับโอ้โห อาเซของเราโจมตีทีเดียวเกือบตายห่าแล้วเรียบร้อยผมโอ้โหตัวหนึ่งเรียบร้อย คาปูนะคาปูอะไรจำไม่ได้นะผม มาดิโอ้ขวนไปหนึ่งทีครับตายห่าขวนไปสองทีครับเรียบร้อยผมเดียงซี่นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าทีมนี้น่าจะเจ็บน่าดูแล้วผม นะมารออีกสักตัวหนึ่งอีกสักตัวหนึ่งแม่มันมือนะท่านผู้ชม มาลองกับ15ล้านบ้างครับผมนะ15ล้านบ้างว่าเอาทีมผีครับผมมาเดี๋ยวลองดูว่าจะชนะได้หรือเปล่านะฮะ15ล้าน skill 3ไปครับผม แรงอยู่ ลองขวัญไปทีนึงดิ ขวัญมาชาโด ขวัญปาชาโดไปหนึ่งทีนะผม แรงหรือเปล่าวะ เอาธรรมดาก่อนแล้วกันนะ อันนี้ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นี่ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ลอง โอ้โหได้ไปเข้า โอ้โห เข้าอยู่โอเครอบสองเข้าอยู่นะคีมีคีออกมา บินเป็นหนึ่งทีผมตายไหมเรียบร้อยผมโอ้ปลาชาโดงเราเพิ่มเกาะบัฟอาตะไปครับผม นะ มาดิมาดิโอ้โหเหลือ 40% โอ้โหเหลือ 10% โอ้โห บอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้ามีโฮโอเข้ามาหือถึกชิบหายไว้วอดเลยท่านผู้ชม ตัวนี้ไม่ได้นะเอากลับมาก่อน มันมุดดีหายตัว นะฮะ มาดิบอกเลยว่าพี่ถึกมากไอ้น้อง บอกเลยว่าพี่ถึกมากอ่ะ ครับผม มาดิครับมาดิครับ มาครับผมเฮ้ยมันชอบ warp จริงๆเลยไอ้ตัวนี้ ไม่น่าปล่อยให้มัน warp ได้เลยอะท่านผู้ชม warp ได้โคตรลำบากเลย มันต้องรี skill ด้วยไอตัวไออาร์เซอุสอะ skill 2ของมันอะ ตีไปโอ้โหอีก 20% นะผม มายังไงยังไงต่อผม พี่ถึกมากไอ้น้องตีพี่เข้าหรือเปล่าล่ะ มา สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง <laughs> มาลองติดูสิครับผมป้าโอ้เรียบร้อยตายห่า กิลาติน่าโอ้โหถึกมากเลยท่านผู้ชม เลือดเด้งด้วยอ่ะ มันหนีอีกโอ้ตายตายตาย โอ้ ปามันตะไปครับผมหนึ่งทีโอ้ skill ยังไม่รีอีก กี่เทอมวะเนี่ยลืม ไม่เป็นไรมา ลองติดูสิจะโหดแค่ไหนบ๊อบบ๊อบบ๊อบเอ๊ะ มาครับผม นี่โอ้โหไม่ตายบอกเลยน้องไม่ตายอ่ะ ถ้าไอซีรถอยู่อ่ะพี่ไม่ตายหรอกไอ้น้องตีพี่ไม่เข้าหรอกมาดิโอ้โหเลือดเพิ่มด้วย จะโหดไปไหนลองฟันดูสิ ฟันดูสิโอเคอยู่อันติไปสิครับอย่างนี้จังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้โหเรียบร้อยลงเจนจีนะโอ้โห แม่กว่าจะฆ่าได้โคตรยากลำบากแสนเข็ญเลยท่านผู้ชม ในสุดครับผมท่านผู้ชมเราก็ได้ ตัวร่าง master มาเกือบครบแล้วนะทีมหลังผม นะฮะ นี่ดูสิโอ้โหร่าง master กันเกือบทุกตัวเลยไอตัวแรกๆของผมที่ผมแบบใช้ประจำอะนะฮะ เกือบจะเป็นร่าง master ครบทุกตัวแล้วนะเหลือไอ้ยักษ์เขียวไอตัวไว้แล้วก็ไออะไรวะ ไอปิกาจูนะฮะที่ยังไม่เป็นร่าง master เนาะ ถ้าสมมติว่าผมทำไอ้ที่ผมว่ามาหมดแล้วผมจะทำตัวอะไรดีเดี๋ยว <laughs> คิดไม่ออกแล้วอ่ะ ท่านผู้ชมช่วยคิดหน่อยว่าผมจะเอาตัวอะไรมาเล่นต่อดีนะฮะ ผมเริ่มคิดไม่ออกผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นตัวอะไรดี หรือว่าจะเอาไอ้ตัว โนวาดีทำทีมมังกรเล่นดีท่านผู้ชมนะไอ้ตัวโนวาทำ แบ็คไว้ให้เป็นร่าง master แล้วก็เอายูตัวยูโนวาเป็นทีม4ดีไหมท่านผู้ชม คิดว่าไงครับผมนะเอาตัวโนวามาเล่นด้วยนะฮะผมขาดอยู่ตัวโนวาอยู่ ทีม4ก็น่าจะเข้าท่านะโปรเจกต์ต่อไปก็ทีมมังกรนะผมว่านะน่าจะทีมมังกรนะผม น่าจะรุ่งนะโอเคคลิปนี้ก็น่าเพียงเท่านี้ละอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยฮะ See you ครับผม Goodbye.